และนี่คือ 5 พฤติกรรมเสี่ยงทำให้ลูกป่วยบ่อยโดยที่พ่อแม่ไม่รู้ตัวค่ะ ใครเป็นบ้างคะ กลัวลูกป่วยบ่อยพ่นแอลกอฮอล์ไปหมดเลย บอกเลยว่าจริงๆแล้วทำให้ลูกป่วยบ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ YOUR Doctor ความรู้สนุกสนุกกับหมอนะคะ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังถึง 5 พฤติกรรมที่พ่อแม่ทำให้ลูกป่วยบ่อยโดยไม่รู้ตัวได้นะคะ พฤติกรรมแรกค่ะ ใครเป็นบ้างคะ กลัวลูกป่วยบ่อยพ่นแอลกอฮอล์ไปหมดเลย เวลาลูกทำอะไรก็ต้องฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ ของตกพื้นสเปรย์แอลกอฮอล์ ลูกจะหยิบจับอะไรสเปรย์แอลกอฮอล์หมดทุกอย่าง รวมถึงสเปรย์ในบ้านฉ่ำมาก บอกเลยว่าจริงๆแล้วทำให้ลูกป่วยบ่อยได้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราสะอาดเกินไปเนี่ยจะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับเชื้อธรรมชาติเลยค่ะ มีงานวิจัยหลายตัวนะคะ พบว่าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนเราเนี่ยก็จะต้องมีการซ้อมกับเชื้อโรคด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งบางทีอาจจะไม่ต้องเป็นเชื้อโรครุนแรงก็ได้ แต่เป็นเชื้อนิดเชื้อหน่อยเชื้อที่อยู่ตามถิ่นทั่วๆไป จะทำให้เด็กๆเนี่ยเหมือนมีภูมิคุ้มกันที่พร้อมรบตลอดเวลานั่นเองค่ะ แต่ไม่ได้แปลว่าจะให้ลูกเนี่ยคลุกเชื้อโรคตลอดเวลานะคะ ความสะอาดที่เน้นที่สุดก็คือในเรื่องของการล้างมือก่อนทานอาหาร หรือก่อนหยิบขนมเข้าปากค่ะ และอันที่2ก็คือการล้างมือหลังเข้าห้องน้ำ จริงๆเท่านี้จำเป็นและปลอดภัยกับเด็กๆมากกว่าค่ะ พฤติกรรมต่อไปข้อที่2ก็คือกินยาฆ่าเชื้อบ่อยๆค่ะ บ้านไหนเป็นบ้างคะเวลาที่ลูกไม่สบาย อยากให้ลูกหายไวๆ เอะอะกินยาฆ่าเชื้อนิดๆหน่อยๆกินยาฆ่าเชื้อ จริงๆแล้วการกินยาฆ่าเชื้อถ้ามันไม่ได้ตรงกับโรคเนี่ยไม่ได้ทำให้ลูกหายเร็วขึ้นนะคะ ซึ่งการกินยาฆ่าเชื้อเยอะๆเนี่ยจะทำให้เชื้อจุลินทรีย์ในร่างกายของเราที่มันเป็นชนิดที่ดีตุยไปด้วยค่ะ และหน้าที่ของพวกเขาเนี่ยจริงๆก็คือการช่วยปกป้องร่างกายของเรานะคะ ช่วยปกป้องระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ไม่ให้ข้าศึก หรือว่าเชื้อโรคที่ก่อโรคจากนอกร่างกายเนี่ยเข้ามาลุกลามในร่างกายค่ะ ดังนั้นพอเชื้อดีๆในร่างกายเขาตุยไป ก็เสมือนกับว่าทหารในร่างกายของเราเนี่ยตุยไปด้วยค่ะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลงด้วยซ้ำนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ควรให้ลูกกินยาฆ่าเชื้อพร่ำเพรื่อค่ะ พฤติกรรมข้อที่ 3 ใครเป็นบ้างคะ ให้ลูกกินแต่ของชอบ ของหวาน เมนูซ้ำไปซ้ำมา หมอเข้าใจค่ะว่าเด็กบางคนเนี่ยเลือกกินกินยากจริงๆ ทำให้ต้องมีแต่เมนูซ้ำไปซ้ำมาพอลูกกินยากไม่ยอมกินอะไรเลย แต่รู้ไหมคะว่าการที่เราให้ลูกกินของซ้ำๆเนี่ยนอกจากพวกสารเคมีหรือว่าสารแปลกปลอมต่างๆ ที่อยู่ในเมนูอาหารเหล่านั้นเนี่ยมันจะสะสมได้ง่ายขึ้นแล้ว ยังทำให้ลูกเนี่ยมีโอกาสขาดสารอาหารบางอย่างที่จำเป็นกับเขาค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของวิตามินและเกลือแร่ที่จะช่วยในเรื่องของบูสต์ภูมิต้านทานให้กับลูกได้นั่นเองค่ะ และยิ่งลูกกินของหวานมากๆนะคะ เจ้าน้ำตาลเนี่ยเป็นตัวร้ายเลยค่ะ ที่ทำให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่นั่นเองค่ะ พฤติกรรมข้อที่ 4 ก็คือ นอนดึกหรือว่าให้ดูหน้าจอมากกว่า 2 ชั่วโมงต่อวันค่ะ จริงๆแล้วราชวิทยาลัยกุมารเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรให้ลูกดูจอมากกว่า 1 ชั่วโมงต่อวันใช่ไหมคะ แต่บางทีปิดเทอมวันเสาร์อาทิตย์เบื่อนู่นนี่นั่นไม่รู้จะให้ลูกทำอะไรก็ดูจอดูนิดดูหน่อย เราเอาเวลาเหล่านี้มาสะสมมารวมกันค่ะ ดูว่าต่อวันเนี่ยเขาดูทั้งหมดกี่ชั่วโมง ถ้าหากว่าเกิน 1-2 ชั่วโมง ก็จะทำให้ลูกเนี่ยสัมผัสแสงฟ้ามากเกินไปค่ะ ซึ่งการที่มีแสงฟ้าดูจอนานๆเนี่ยมันรบกวนการหลั่งเมลาโทนินทำให้ลูกเนี่ยนอนหลับไม่สนิท และจริงๆแล้วการนอนหลับที่สนิทเนี่ยแหละค่ะที่จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันของลูกเนี่ยแข็งแรงได้ ใครที่ให้ลูกนอนดึกหรือว่าดูจอหรือแสงฟ้าก่อนนอนนะคะ แนะนำว่าควรงดก่อนนอนอย่างน้อยๆ 2-3 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ เพื่อไม่ให้แสงฟ้ารบกวนการนอนหลับของลูกนะคะ และพฤติกรรมสุดท้ายข้อที่ 5 นั่นก็คือ ให้ลูกเรียนและเล่นแต่ในร่มค่ะ เกี่ยวอะไรกันนะหมอ การที่เล่นหรือเรียนในร่มเนี่ยแน่นอนค่ะว่านอกจากอยู่ในพื้นที่ปิดบางทีมีเชื้อโรคจากเพื่อนๆแล้วก็ตาม แต่เหตุผลที่สำคัญกว่านั้นก็คือการออกไปกลางแจ้งได้เจอแสงแดดจะทำให้ลูกเนี่ยสามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้ค่ะ ซึ่งเจ้าวิตามินดีเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นตัวสำคัญเลยนะคะ มันเป็นตัวที่สังเคราะห์ผ่านผิวหนังเมื่อเวลาที่เราได้รับแสงแดดค่ะ และมันเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกัน ซึ่งถ้าลูกมัวแต่เรียนแล้วก็เล่นอยู่แต่ในร่ม นอกจากจะรับเชื้อโรคเยอะๆจากเพื่อนในพื้นที่ปิดแล้ว ยังขาดวิตามินดีได้ ซึ่งทำให้ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงได้นั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ไม่อยากให้ลูกป่วยบ่อยนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ การดูแลทั่วๆไปคือออกกำลังกาย นอนให้ครบและมีคุณภาพ แล้วก็อย่าลืมล้างมือก่อนกินอาหารกินขนม แล้วก็ล้างมือหลังเข้าห้องน้ำเป็นกิจวัตรเลยนะคะ ข้อ 2 ก็คือฉีดวัคซีนตามวัยให้ครบนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะว่าถ้าเกิดว่าลูกป่วยเมื่อไหร่อย่ากินยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อพร่ำเพรื่อนะคะ และสิ่งที่ต้องทำข้อ 3 ค่ะ คือเรื่องของสารอาหารนั่นเอง หลายคนรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเด็กๆต้องกินอาหารให้ครบ 5 หมู่โปรตีนให้ครบคาร์โบไฮเดรตไขมันผักผลไม้ แต่ว่าสารอาหารที่จะช่วยในเรื่องของให้ภูมิคุ้มกันของลูกแข็งแรงเนี่ย ตัวแรกเลยค่ะก็คือซิงค์หรือว่าสังกะสี ตัวที่ 2 ก็คือยีสต์เบต้ากลูแคนค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้มีงานวิจัยที่พบว่าช่วยกระตุ้นเม็ดเลือดขาวที่ช่วยลดอาการป่วยให้เด็กๆได้ค่ะ สารอาหารตัวที่ 3 ก็คือสารสกัดจากเอลเดอร์เบอร์รี่ค่ะ ซึ่งมีสารที่จะช่วยในการต้านไวรัสให้กับเด็กๆได้ และตัวที่ 4 ก็คือวิตามินซีนั่นเองค่ะ ซึ่งจะช่วยให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยกำจัดเชื้อโรคได้ไวขึ้น ตัวสุดท้ายก็คือพรีไบโอติกเช่น GOS ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดีในร่างกายค่ะ จะทำให้ช่วยปรับระบบสมดุลลำไส้ และรวมถึงช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ด้วยค่ะ และนี่คือ 5 พฤติกรรมเสี่ยงทำให้ลูกป่วยบ่อยโดยที่พ่อแม่ไม่รู้ตัวค่ะ ใครที่ลูกป่วยบ่อยลองดู 5 checklist ที่ห้ามทำนั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลลูกให้ครบทั้งเรื่องของการนอนหลับออกกำลังกายรวมถึงสารอาหารให้ครบถ้วนด้วยค่ะ